จากนี้ไป คงไม่เห็นใครหมุนชักโครก ทุบพื้นห้องน้ำตามที่ซินแสสั่ง เรื่องของห้องน้ำชั้นล่างที่ซินแสบางท่านชอบให้ข้อมูลออกมาว่า เป็นตำแหน่งกักเก็บทรัพย์ แล้วสั่งให้ทุบพื้นห้องน้ำลงไป 10 เซนติเมตร เพื่อให้เงินไหลเข้ามาเก็บภายในห้องน้ำชั้นล่าง สำหรับในเรื่องนี้ผมเขียนบทความและทำคลิปให้ความรู้มาตลอดว่า พลังงานฮวงจุ้ยไม่ได้ไหลเข้าตัวบ้านเหมือนดั่งสายน้ำ จึงไม่จำเป็นจะต้องปรับระดับพื้นห้องน้ำให้ต่ำกว่าระดับพื้นบ้าน 10 เซนติเมตร เพื่อให้การเงินไหลเข้ามาจากหน้าบ้าน แล้วไหลลงไปเก็บภายในห้องน้ำชั้นล่าง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่พลังงานจะไหลละเลียดมาตามพื้นดินเหมือนดั่งสายน้ำ ไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจริง พลังงานฮวงจุ้ยจะไม่สามารถไหลขึ้นชานพักหน้าบ้าน ไหลข้ามธรณีประตู และไหลเข้ามาภายในตัวบ้านได้เลย สำหรับบ้านหลังนี้ที่ผมนำมายกเป็นตัวอย่างจากรูป เป็นบ้านที่ซินแสบางท่านที่ชอบถือตลับเมตรมาตรวจสอบฮวงจุ้ย แล้วสั่งทุบสั่งรื้อโครงสร้างบ้านอยู่เป็นประจำ โดยสั่งให้เจ้าของบ้านหลังนี้ ยกระดับพื้นหน้าบ้านขึ้นมา ด้วยการปูกระเบื้องซ้อนขึ้นอีกหนึ่งชั้น เพื่อให้ระดับพื้นบ้านสูงกว่าระดับพื้นห้องน้ำ 10 เซนติเมตร และได้สั่งให้เจ้าของบ้านหมุนโถชักโครก ที่หันไปทางหลังบ้าน ให้หันมาทางข้างบ้าน เพราะซินแสท่านนั้นให้ข้อมูลกับเจ้าของบ้านว่า ถ้าโถชักโครกหันไปหลังบ้าน จะทำให้คนในบ้านหลังนี้ไม่มีใครคบ จะอยู่แบบโดดเดี่ยว จึงทำให้โถชักโครกที่หมุนไปตามที่ซินแสสั่ง ใช้งานได้ลำบากมาก เพราะสายชำระจะอยู่ห่างจากโถชักโครกค่อนข้างมาก คำถามคือทำไมปรับโครงสร้างตัวบ้านตามที่ซินแสสั่ง แล้วยังไม่ส่งผลที่ดีขึ้น จนต้องเชิญผมไปตรวจสอบฮวงจุ้ย คำถามคือ ถ้าศาสตร์ฮวงจุ้ยที่เน้นการทุบห้องน้ำแล้วใช้ได้ผลจริง ทำไมซินแสผู้ที่นำเสนอข้อมูลเหล่านี้ จึงได้รับผลกระทบ เพียงแค่หลังจากใช้ห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ปิดประตูห้องน้ำไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน แล้วหาทางระบายกลิ่นออกไปทางด้านนอกตัวอาคาร จากวันนี้ผมหวังว่าหลายๆท่าน คงได้คำตอบแล้วนะครับว่าการทุบพื้นห้องน้ำ การหมุนโถชักโครก ไม่ได้ส่งผลใดๆต่อดวงชะตาและการเงินของท่านเลย ดังนั้นคิดดีๆก่อนที่จะเสียเงินจ้างช่างมาทุบพื้นห้องน้ำ มาหมุนโถชักโครก แต่ไม่ได้ส่งผลให้ดีขึ้น คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางเอาตัวรอดจากข้อมูลเชิงลบ ที่ซินแสบางท่านชอบนำเสนอด้วยความกลัว เพื่อหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ยครับ